เข้ามาแล้วครับ
เราไปดูในห้องกันนะห้องเก้าคือห้อง
ไปปิดเสียงก่อน ทุกคนจะไม่ได้ยินนะ
ห้องเก้าคือห้องพี่หมีพี่เป็ดนะครับ แล้วก็พี่ต่ายด้วย
ห้องเก้าเป็นห้องพี่หมีพี่เป็ดแล้วก็พี่ตาย
นะครับ เราไปดูทุกห้องเลยครับ มีอะไรบ้างนะฮะ
ห้องตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ห้องแรกเลยนะครับ ห้องแรกห้องแรก เริ่มตั้งแต่ห้องแรกครับ ห้องแรกก็จะเป็นห้องเอ่อ
น่ะลูกไปเล่นกับเพื่อนไปเร็วลูก
ห้อง
ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปครับกลับไป
ห้องเก้ายังเหมือน
เพื่อนไป
ตอนนี้เที่ยงคืนนะครับ
เหมือนเดิมนะครับกลับไปเหมือนเดิม
ตอนนี้เที่ยงคืน
ตอนนี้เที่ยงคืนอยู่
มาเลยลูก
เราก็จะรอ
เล่นด้วย
พอเวลา
รอถึงตีหนึ่งตีสองครับ
กรอกน้ำค่ะ
บอกขอไปว่าตีหนึ่งก็จะไม่มีตัวออกมาพอตีสองก็จะมีพี่กระต่ายออกมา
แก้ว มาใบ
เขาไปดู ตอนตอนตีหนึ่งครับ มันก็จะไม่มีตัวอะไรออกมานะครับ แล้วก็พอตีตีหนึ่งแล้วพี่โชว์ของพี่โชว์อ่ะ
เริ่มหิว
เอาครับ
ไปดูห้องเก้าครับหายังครับ ยังไม่หายังอยู่ครบนะคะ
ตีสอง
เอามอง
แบตเตอรี่ของเรา
รอไปครับรอไปรอไปรอไป รอไปนะครับ รอไป
ดูบ้างเร็วขึ้นมาแล้ว
เสียงมันเข้า ไปดูห้องเก้ายังไม่มีอะไรหายนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ
สี่รู้จักจีบสาว
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ยังไม่หายครับ
ตีอะไรแล้ว ตีหนึ่ง
ดีนะแกยังจำได้ว่าปสี่จะไปจีบ เอ้า
เกิดตีสองเราบอกท่านผู้ชม
แบบนี้เข้าโค้งเรื่องแฟนฉันเลยนะบอกรักแรกเออ ใช่ใช่
อ้าวตีสองแล้วนะครับ ตีสองแล้ว
ไปดูห้องเก้า
มาแม่จะเอาน้ำ
ตีสองไปดูห้องเก้าหายหายังยังไม่หายนะครับ
ตอนนี้พี่เขาก็เล่น Five Nights at Freddy เหมือน
ระวังมดกัดนะ
ครับ สองครับมันอยู่สอง
เอาถังวางไว้
ตีสอง
อ้าวมาสองถังแล้ว
ไปดูห้องข้าวไปดูห้องข้าว
รู้แล้ว
ยังอยู่
ชื่อยาย่าเหรอ
ยังอยู่ครบนะครับ
แล้วเล่นด้วยกันรู้จักชื่อกันยังลูก
ตีสองอยู่เลย
มีชื่ออะไรบอกเพื่อนสิลูก
เฮ้ยพี่ตายหายไปแล้วครับตอนนี้พี่ตายหายไปแล้วครับ
ยาย่ากี่ขวบ
ตอนนี้ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ
พี่เป็ดอยู่ห้องเจ็ดครับ
มันเป็นอันนี้ลูกมันเป็นมันเป็นสาหร่าย
พี่ตายอยู่ห้องสามครับ
เออสาหร่าย
ต่อเลยครับ
สาหร่าย
อันนี้เอ่อใกล้หมดก็ค่อย
ทางนู้นทางนี้มีมดแดง
อันนั้นนะคะถ้าเกิดมันยังไม่หมดคำเตือนยังไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรกดไปก่อนดีกว่าครับ
ทางไหนจะเล่นตรงไหน
ไปดูห้องเก้าครับหายังยังไม่หายนะครับ
ของเราหายแล้วอ่ะของเราหายแล้วไปสองตัวเลย ไปไปบอกกับเกี่ยวกับวงกลมตรงนั้นดิ
อ่ารดน้ำต้นไม้ลูก
ตอนนี้ตอนนี้พี่เป็ดอยู่ข้างหน้าเรานะครับตอนนี้พี่เป็ดอยู่ข้างหน้าเราครับ
พี่อายอย่าตักทิ้งตักขว้างอย่างนั้นสิลูก ใช้ประหยัดประหยัด
อ้าวยังไม่หายนะครับ ยังไม่หาย
ออมไปกรอกตรงนู้น
ติยัง
ตีสามแล้วนะครับ ยังไม่หายเลยครับ
ตีสองอยู่เหมือนเดิมครับ
อ๋อไปเทใส่นั้นทำไม
ผมมีลางสังหรณ์ว่าจะแพ้ครับ
ไปดูห้องเก้าเลย
ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ตอนนี้ฮะยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะตอนนี้พี่เป็ดอยู่หน้าห้องเรา ตอนนี้ตีสามแล้วนะตีสามแล้วครับตีสามแล้วนะครับ
ตีสามอยู่เลยนะครับ เราไปดูห้องเก้าครับ อ้าว พี่ต่ายหายครับ พี่ต่ายหาย
ไปดูห้อง
ไปดูกันครับว่าพี่ต่ายอยู่ห้องไหนนะครับ ไปดูกันพี่ต่ายอยู่ห้องไหน
เวลา ห้องสามไม่เจอห้องเจ็ด ไม่เจอไม่เจอ พอเจอพอเจอพอเจอ
อ้าว
ฮะ
ไม่เจอพี่ต่ายครับ อ้าว พี่ต่ายไม่เจอครับ อ้าว พี่ต่ายไม่เจอครับ พี่ต่าย พี่ต่ายไปไหนครับ
ตอนนี้พี่เป็ดหายไปแล้วตอน
โอ้พี่ต่ายอยู่ห้องสองครับ พี่ต่ายอยู่ห้องสอง
อุ้ย ออกมาห้อง
เราไปดูห้องเก้ากันหายังครับ ยังไม่หายังอยู่ครบนะครับ ตอนนี้ตีสี่แล้วนะครับ
ก็แม่บอกแล้วว่าอย่าไปตักกันเยอะเห็นไหมแล้วหนูอ่ะก็เล่นกันหมด
ห้องเก้าครับอ่า ยังไม่หายครับ ไปดูห้องเจ็ดกันอีกครั้งครับว่าพี่ไปดูห้องไหนครับ เอาไปดู อ้าว พี่ต่ายหายครับ พี่ต่ายหาย
ห้องหกห้องหก
อ้าว เฮ้ย ทำไมห้องหกกับห้องห้าเปิดไฟไม่ได้ครับ
เฮ้ยไปดูเฮ้ยแสดงว่ามันอยู่ข้างหน้าเรา อยู่ข้างหน้าเราแน่ กด
หนูอ่ะทั้งพี่ทั้งน้องเลยพี่อายแบบ
โอ้ โอ้โห อยู่นี่เลยนะครับนี่
ปิดเลยปิดปิดหน้ากาก
อือหือ
ย่าหมดยัง
ไปดู อ้าว พี่ พี่เป็ดหายครับ พี่เป็ดหายไปดู
เฮ้ยห้องสิบเอ็ด
ไปดูพี่เป็ดกันนะคะ พี่เป็ดไปไหน
วางไว้เดี๋ยวแม่จะเติมให้
ไปดูพี่เป็ดกันนะคะ พี่เป็ดอยู่ห้องไหน
อยู่ข้างๆเอาหายครับอยู่ข้างหน้าแน่นอน
อ๋อ พี่เป็ดอยู่โอ้
ออมตักนิดเดียวอย่าไปตักเยอะตักทีละนิด
แพ้เลยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
โอ้ประจุ
ผมปอไปก่อนนะครับ
แววครับ
บ๊ายบาย